สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งก็จะเรียนเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยใช่ไหมคะ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเรียนถึงภาษาไทยหรือภาษาของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาด้านในกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องรู้เลยคือ เราเรียนเรื่องในคลิปนี้เพื่ออะไรนะคะ อย่างแรกเลยหนึ่งนักเรียนต้องวิเคราะห์วัฒนธรรมด้านภาษาไทยเนี่ยที่ใช้สื่อสารได้ใช่ไหมคะสองนักเรียนต้องเห็นความสำคัญของภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันเลยนะคะ นักเรียนทราบหรือไม่ว่าใครเป็นผู้สร้างหรือว่าผู้ประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นเป็นคนแรกเลย มีใครรู้ไหมคะ เฉลยนะคะ คนแรกที่สร้างอักษรไทยขึ้นก็คือ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั่นเองนะคะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยเป็นกษัตริย์ในยุคสมัยสุโขทัยนั่นเองนะคะ ภาษาไทยเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ ภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาของชนชาติไทย เป็นภาษาของประเทศไทย มีตั้งแต่เนิ่นนานมาแล้วใช่ไหมคะ จนมาถึงปัจจุบันนั่นเองนะคะ ซึ่งภาษาไทยเนี่ย จะมีความเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของไทยแล้ว ไม่มีชาติไหนมาใช้ภาษาเหมือนเราใช่ไหมคะ อาจจะมีบ้างที่บางคนย้ายไปอยู่ต่างประเทศแต่ยังใช้ภาษาไทยอยู่ บางคนที่เข้ามาในประเทศไทยก็เรียนรู้รู้จักภาษาไทยด้วยใช่ไหมคะ อ่าทีนี้มาดูเรื่องที่พ่อขุนรามคำแหงได้สร้าง หรือว่าประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นนะคะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นเมื่อพศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก นั่นเองนะคะ ซึ่งอักษรไทยเนี่ยประดิษฐ์มาจากอักษรอะไรมีใครรู้บ้างนะคะ ขึ้นบนหน้าจอเลยก็คือ ดัดแปลงมาจากอักษรขอมนะคะ จนเราเรียกว่าลายสือไทย สิ่งที่พ่อขุนรามคำแหงประดิษฐ์เนี่ยเรียกว่าลายสือไทย แต่ได้รับการดัดแปลงหรือว่าได้เห็นมาก่อนเนี่ยคล้ายๆกับอักษรขอมนะคะ ขอมหรือเขมรในสมัยเมื่อก่อนนั่นเองนะคะ ทีนี้ลายสือไทยเนี่ย ลายสือไทยทุกคนจะต้องคิดแล้วว่าตอนนั้นเนี่ยมันไปปรากฏในไหนใช่ไหมคะ ลายสือไทยที่ว่าเนี่ยเป็นอักษรที่ปรากฏในศิลาจารึก เหมือนรูปที่เห็นอยู่บนหน้าจอเลย ศิลาจารึกเนี่ยเป็นแท่ง ที่มีสี่ด้าน เป็นหินศิลาจารึกนะคะ ก็จะสลักอักษรหรือว่าลายสือไทยเนี่ยลงไป จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ราชประวัติหรือว่าประวัติส่วนตัวของพ่อขุนรามคำแหง การออกรบการค้าขายในสมัยสุโขทัยใช่ไหมคะ ก็จะเขียนก็จะตีพิมพ์ไว้ใน จะมีหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่สามซึ่งคนที่ค้นพบ หลักศิลาจารึกเนี่ยเรามาค้นพบตอนรัชกาลที่สี่นะคะ แต่ว่าหลักศิลาจารึกเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั่นเองนะคะ อย่าสับสนนะอ่ะทีนี้เรามาดูลาย ลายสือไทยหรือว่าอักษรของสมัยสุโขทัยว่าเป็นยังไง ด้านบนนะคะ ด้านบนเนี่ยจะเป็นลักษณะของอักษรลายสือไทย แต่ด้านล่างจะเป็นพยัญชนะไทยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยมี สามสิบเก้า ตัวในสมัยนั้นนะ แต่ปัจจุบันมี สี่สิบสี่ ตัวใช่ไหมคะ นักเรียนดูตัวกอไก่เหมือนปัจจุบันไหมลูก ไม่เหมือนนะคะ แต่มีความ คล้าย อาจจะคล้ายเนาะ อ่ะดูตัวนอนหนูอ่ะคล้ายเลยนะคะ บอใบไม้ก็คล้ายใช่ไหมคะ เขามีการดัดแปลงให้มันง่ายขึ้น เวลาเราเขียนปัจจุบันเนี่ยจะได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วขึ้นใช่ไหมคะ ดูตัวออ่างเห็นไหม คล้ายยอยักษ์เลย เคยให้เด็กๆหลายคนดูบอกว่าออ่างเนี่ยเหมือนยอยักษ์เลยใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ อย่างที่บอกว่าเขาได้มีการปรับเปลี่ยนให้มันใช้ได้ง่ายขึ้น อ่านได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะลูก ก็จะเป็นอักษรตัวกอไก่ขอไข่ถึงฮอนกฮูกในปัจจุบันนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนเลือกที่จะเขียนแบบไหนเอ่ย ระหว่างอักษรลายสือไทยกับอักษรพยัญชนะไทยสี่ตัว สิบสี่ สิบสี่ ตัวในปัจจุบันนะคะ น่าจะเป็น สี่สิบสี่ ตัวเนาะ เพราะว่าเขาเลือกที่จะให้มันเขียนง่ายขึ้นแล้วนั่นเองนะคะ อ่ะ วิวัฒนาการของไทยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าหนังสือเรียนเล่มแรกที่ไทยมีเนี่ย ชื่อว่าอะไร นี่นะ ชื่อว่าจินดามณีนะคะ จำไว้ให้ขึ้นใจเลย หนังสือไทยเล่มแรก หรือหนังสือแบบเรียนเล่มแรกเนี่ย ชื่อว่าจินดามณีนะคะ แต่งขึ้นในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์ตอนอยุธยานั่นเอง หรือว่าโกษาธิบดีนี่แหละเป็นคนแต่งขึ้น ถ้าใครจำได้ในเรื่องบุพเพสันนิวาสนะคะ จะมีพ่อพระเอกใช่ไหม พ่อพระเอกนั่นแหละเป็นคนเขียนหนังสือจินดามณีขึ้นนะคะ หรือว่าท่านโกษาธิบดีนั่นเองนะคะ อ่ะ เห็นไหม ต่อมานะคะ มีการแต่งหนังสือเรียนเนี่ยขึ้นหลายฉบับเลย ในสมัยของรัชกาลที่ห้านะคะ หรือว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะคะ เห็นไหม อ่ะ ทีนี้นักเรียนว่าภาษาไทยเนี่ย หรือว่าภาษาที่เราใช้เนี่ย มีความสำคัญอย่างไรนะคะ บอกเลยว่าภาษาเนี่ยเป็นเครื่องมือในการสื่อสารในชีวิตประจำวัน ถ้าไม่มีภาษา นอกจากนี้เราใช้อะไรสื่อสารได้บ้าง เช่น ท่าทางที่แสดงออก สีหน้าก็เป็นภาษาได้แต่เป็นอวัจนภาษาใช่ไหมคะ เป็นภาษาที่ไม่ได้ใช้คำพูด การชี้ การยังไงเดินแบบเคร่งขรึม การเดินแบบรีบสามารถสื่อสารออกมาได้หมดเลย แต่ความสำคัญของภาษาเด่นๆเลยคือการใช้สื่อสารที่ตรงไปตรงไปตรงมา และมีความหมายที่ ไม่ต้องตีความมากอะเนาะลูกเนาะ แต่อย่างถ้าภาษาอย่างเงี้ยชี้ไป ชี้ไปนู่นใช่ไหม แต่ไม่รู้ว่าชี้อะไรกันแน่ ชี้ของที่อยู่ใกล้หรือชี้ของที่อยู่ไกลใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราพูดไปแล้วว่าอ๋อเนี่ยชี้พัดลมตัวเนี้ย ตัวที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ย อันเนี้ยคือรู้เรื่องเลย ใช่ไหมคะลูก อ่ะ ทีนี้เห็นไหม ภาษาของเราเนี่ยเขาเอามาทำอะไร เอามาเขียนวรรณกรรม เอามาเขียนหนังสือเรียน วรรณคดี อย่างภาษาไทยนักเรียนก็จะได้เรียนอนาคตข้างหน้าเนาะ ก็จะเป็นรามเกียรติ์นะคะ สังทอง หนังสือเรียนภาษาไทย ภาษาพาที วรรณคดีลำนำ หลายๆอย่างเลยที่เกิดจากการใช้ภาษาของเรานั่นเองนะคะ ทีนี้ความสำคัญของภาษาไทยเด่นชัดเลยคือ เป็นภาษาประจำชาติแน่นอนเลยสิ่งนี้นะคะ สอง เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทยนั่นเองนะคะ สาม เป็นภาษาทางการของไทย เวลาเราจะติดต่อ เอ่อ ติดต่อเกี่ยวกับ ติดต่ออำเภอ อ่ะ พูดง่ายๆแล้วกันนะ ติดต่ออำเภอ ติดต่อเรื่องราชการ ติดต่อสิ่งที่เป็นสำคัญสำคัญเนี่ยให้ใช้ภาษาไทยนะคะ เมื่ออยู่ในประเทศไทยใช่ไหมลูก ทีนี้ภาษาไทยสำคัญยังไงอีก สำคัญคือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติไทยนะคะ เนาะ ทีนี้เรามาดูว่าภาษากับการถ่ายทอดทางวัฒนธรรมเนี่ยเขาใช้กันอย่างไร เห็นไหมคะว่าภาคอีสานเนี่ยนำภาษามาใช้ในการ การแสดงทางวัฒนธรรมเช่นหมอรำ มีการไล่ลำหมอลำเซิ้งหมอแคน เพลงเซิ้งใช่ไหมคะ มีการแสดงออกทางเนื้อร้องคำร้องของหมอลำด้วย การร่ายรำตามทำนอง ว่าโอ้ยเนี่ยกำลังสนุกสนาน เป็นการสื่อสารอีก แบบหนึ่งใช่ไหมคะ ภาคกลางแบบไหน ภาคกลางคือมีการเต้นกำรำเคียว การเต้นกำรำเคียวเนี่ยเขาก็จะมีการนำเคียวเกี่ยวข้าวนะคะ มาเต้น มารำ มาฟ้อนกันในทุ่งหญ้า ไม่ใช่ทุ่งหญ้า ทุ่งข้าว ทุ่งนาของเรานั่นเองนะคะ เป็นการแสดงสื่อสารทางการร่ายรำ มีคำร้องทำนองนะคะ ที่บอกถึงการเกี่ยวข้าว รำเคียวเกี่ยวข้าว ใช่ไหมคะลูก ทีนี้มาดูภาคกลางอีกอย่างหนึ่งคือ ลิเก ลิเกเนี่ย โอ้โห บางคนบอกฟังยากมาก กว่าจะเอื้อนเอ่ย กว่าจะมานั่งตีความใช่ไหมคะ แต่นี่เป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมที่โดดเด่นของไทยเลย ทุกวันนี้ก็ยังเห็นมีการเล่นลิเกกัน เป็นจำนวนยังถือว่ายังได้รับการนิยมอยู่ใช่ไหมคะ อย่างใน อย่างในแถบอีสานเนี่ย เป็นของภาคกลางก็จริง แต่อีสานเนี่ยเอามาแสดงเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นกล้วยหอมมันบรรทมศิลป์หรือว่าต่างๆนะคะ ลิเกเนี่ยก็จะเป็นเล่นเกี่ยวกับ ให้สนุกสนานอะเนาะให้ตลกบางทีสอดแทรกความ เป็นความรู้คติสอนใจเข้าไปด้วยเยอะเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ภาคเหนือก็ก็จะมีการเล่นเพลงซอ เห็นไหมมีการเอาซอมาเล่นแล้วก็ขับร้องแสดงสีหน้าท่าทางคำร้องเพื่อให้คนได้เข้าใจทางภาษาใช่ไหมคะ ทีนี้อันสุดท้ายคือภาคใต้ ภาคใต้เนี่ยเขาใช้หนังตะลุงเขาก็นำภาพเนี่ยเห็นไหม ภาพของหญิงและชายหรือว่าเป็นชายชายหญิงหญิงได้หมดเลยนำมาเล่น นำมาเล่าเรื่องราว ด้านใดด้านหนึ่งของภาคใต้อะเนาะให้คนเห็นว่าเออมีทั้งสนุกสนานเศร้า ทั้งครื้นเครงไปหมดเลยแต่ส่วนมากก็จะใช้เป็นภาษาใต้ใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าใครได้ฟังก็จะอุ๊ยยากมากภาษาใต้เพราะเราเป็นคนอีสานเนาะถ้าหนังตะลุงบางทีเขาก็พัฒนาให้เป็นภาษากลางใช่ไหมคะมีการเอาภาษากลางมาใช้ก็จะฟังได้ง่ายขึ้นนะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงชายที่เกี้ยวพาราสีกันหรือว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชาวบ้านของคนภาคใต้วิถีชีวิตของภาคใต้เอามาแสดงนะคะผ่านม่านเงาม่านไฟนะคะแล้วก็มีคนเชิดนะคะตัวตะลุงหนังตะลุงอยู่นั่นเองนะคะนี่ก็เป็นวัฒนธรรมทางด้านภาษาที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะว่าภาษาไทยเนี่ยมีความสำคัญนะเป็นเอกลักษณ์ของไทยนะคะมีความโดดเด่นเป็นตัวของตัวเราเองนะคะนอกจากนี้ภาษาไทยอ่ะเดี๋ยวครูเสริมเล็กสักเล็กน้อยนะคะภาษาที่เป็นภาษาสากลคือภาษาอังกฤษนะคะนักเรียน ภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากลยังไง ให้จำไว้ว่าเมื่อเราเดินทางไปประเทศไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษเกาหลีญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกา ไทยไม่ใช่ไทยสิลาวเวียดนามนะคะเมื่อไหร่ที่เราใช้ภาษาของประเทศเขาไม่ได้เราต้องใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารเพราะคนทั่วโลกเนี่ยจำเป็นหรือควรที่จะต้องพูดภาษาอังกฤษได้ เพื่อสื่อสารกับคนต่างประเทศนะคะจำไว้ให้ดีดังนั้นต้องตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษด้วยแล้วกันนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ครูก็ฝากไว้เท่านี้เจอกันใหม่ในห้องเรียนเนาะอันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษที่เราจัดขึ้นมาระหว่างควอรันทีนหรือว่ากักตัวหลังเทศกาลนั่นเองนะคะยังไงเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ